MaTa-LumNam ขอนำเสนอเส้นทางท่องเที่ยวมาเด้สงขลามาชิมปลากระพง เส้นทางท่องเที่ยวนี้นะคะ ก็จะเป็น One Day Trip ค่ะ เป็นการเที่ยวจังหวัดสงขลานะคะ แผนที่ของเรานะคะที่จะเดินทางในเส้นทางท่องเที่ยวนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของแต่ละสถานที่กันเลยดีกว่าค่ะ สถานที่แรกนะคะ แหลมสมิหลา จะมีนางเงือกสีทองอันเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดสงขลานะคะ ร่มรื่นด้วยป่าสนและมีหาดทรายขาวละเอียดค่ะ มีคำกล่าวว่าใครมาเยือนสงขลาแล้วไม่มาเยือนสมิหลา ก็เหมือนมาไม่ถึงสงขลาค่ะ ค่ะสำหรับจุดที่ 2 ของเส้นทางท่องเที่ยวของเรานะคะ นั่นก็คือ ย่านเมืองเก่าสงขลาค่ะ ย่านเมืองเก่าสงขลา ถนนนครนอก ถนนนครใน และถนนนางงามนะคะ ยังคงเอกลักษณ์ดั้งเดิมเอาไว้ค่ะ มีห้องแถวไม้แบบจีน ตึกคลาสสิกนะคะ มีร้านอาหารและขนมอร่อยๆ และยังเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องราวความเป็นมาของชาวสงขลาด้วยค่ะ จุดที่ 3 ของเส้นทางท่องเที่ยวของเรานะคะ ก็คือ เกาะยอค่ะ เกาะยอเป็นเกาะที่ตั้งอยู่กลางทะเลสาบสงขลาตอนล่างนะคะ จะมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะคะ เช่น วัดท้ายยอค่ะ วัดแหลมพ้อนะคะ วัดแหลมพ้อก็จะติดกับสะพานติณสูลานนท์นะคะ ซึ่งเกาะยอนะคะก็จะขึ้นชื่อเรื่องของผ้าทอเกาะยอนะคะ แล้วก็ปลากระพงนะคะ ดังนั้นใครมาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมช็อปกลับไปนะคะ ค่ะและจุดสุดท้ายนะคะของเส้นทางท่องเที่ยวนี้นะคะ นั่นก็คือ มัสยิดกลางสงขลาค่ะ มัสยิดกลางสงขลาเป็นศาสนสถานของอิสลามที่เป็นที่รู้จักกันอย่างดีทั้งชาวสงขลาและสายถ่ายภาพทั้งหลาย เพราะมีลักษณะสถาปัตยกรรมที่สวยงามค่ะ ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะกับเส้นทางท่องเที่ยว มาเด้สงขลามาชิมปลากระพง หวังว่าเส้นทางท่องเที่ยวนี้จะถูกใจใครหลาย ๆ คนนะคะ และสำหรับใครที่ได้ท่องเที่ยวตามเส้นทางนี้ และโพสต์ภาพใน Facebook สามารถติด #MaTa-LumNam ได้นะคะ เราจะเข้าไปรับชมและแชร์เรื่องราวดีๆ ให้คนอื่นได้รับชมต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ